สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับอ่ะวันนี้เนี่ยแอปอ่า Opinion Reward ก็มีแบบสอบถามมาสักทีนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่มีแบบสอบถามมาค่อนข้างนานมากนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมอ่ามีวันที่ หนึ่ง ดูครับ หากันแบบ สองอาทิตย์มา หนึ่ง ครั้งอ่ะตอนนี้เนี่ยวันนี้วันที่อ่าสามสิบเอ็ด นะ มันเฉลี่ยมา สองอาทิตย์มา หนึ่ง ครั้งนะมาดีกว่าไม่มานะครับ แต่ก่อนก็คือ สาม วันมันมาครั้งหนึ่งไงอ่ะ สามสี่ วันมาครั้งหนึ่ง แต่รอบนี้มา สองอาทิตย์อ่ะก็มีติดไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ ก็ทำแบบสอบถามสั้นๆนะครับ ก็เลือกอ่าตอบตามความจริงนะครับนะก็ตอบไปอ่ะก็ตอบประมาณนี้อ่าก็ตอบ สามคำถามนะครับอ่ะก็เรียบร้อย เราก็จะได้ สาม บาทกับ แปด สตางค์นะครับ ก็แบบนี้เลยง่ายๆนะครับอ่ะในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ